ได้5เดียวเอง อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือผู้กระตือรือร้น อ้าว อัดไว้ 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 นี่ฮะ ป๊าบป๊าบได้5หมดไหม อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีใช้อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีใช้ อันนี้ก็ไม่มีทหาร อันนี้ อ๋อ ยังไม่ถึงนะครับ ก็โอเค ถ้าอย่างนี้เราก็ไปเติมสิ่งที่เรายังไม่ครบจากเลเวลแรกๆไปนี่เติมให้เต็ม10เลยนี่ ปั๊บ max เลย เต็ม max นะครับ แล้วส่วนที่เหลือเราก็ไปเติมอย่างอื่นได้ เอาไว้เดี๋ยวมาที่หลังกันแล้วกัน มาเติมหลังใหม่นะครับ เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้วันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาดูตัวนี้ นะอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิน 15 นาทีจะตัดเป็นจุด2นะครับ EP จุด2นะฮะ นี่แอดอัดตรงนี้ไว้เยอะเลย เอามาถึงหน้านี้แล้วรับเลยแล้วกัน ตลาดมืดเนี่ยรับเลยอะไรที่รับได้มีอย่างเดียวเอง อย่างอื่นไม่รับนะครับ อย่างอื่นไม่รับเพราะว่าตอนนี้สต็อกเงินไว้เยอะแล้ว 61 ล้านนะฮะ 61 ล้านก็ใช้เงินซื้อ ส่วนเพชรนี่ไม่ใช้เพราะเพชรเนี่ยเราจะเอามาใช้ซื้อการ์ดอัญเชิญตัวละคร เกียรติยศเนี่ยมันจะมีรายเดือน อันนี้เนี่ยรายเดือนเนี่ย1เดือนได้1ชิ้นเนี่ยนะครับ เครื่องประดับ SSR เนี่ยไม่ใช่เครื่องประดับ เครื่องอะไรอะ อุปกรณ์สวมใส่ เอาอันนี้ให้เครื่องประดับเลยด้วย นี่เจ๋งมากเลยเห็นไหมครับ ให้เครื่องประดับเลยรับเลย นี่เลยได้เครื่องประดับได้อะไรมา ได้ขนนางฟ้ามานะครับ แล้วก็คูปองศักดิ์สิทธิ์นี่ คูปองศักดิ์สิทธิ์อัญเชิญตัวละครนี่ได้มาอีก ได้อีก1ชิ้น อันนี้ได้รายสัปดาห์นะครับ ทุกสัปดาห์ สัปดาห์นี้แอดยังไม่ได้เข้ามารับเลย มันมีรายสัปดาห์กับรายเดือน ไอ้ส่วน SR ธรรมดานี่ไม่เอา แอดไม่เอาเยอะแยะนะครับ ไม่เอา ประหยัดไว้ มันแค่จะถูกแค่200เองเนี่ย มิตรภาพนี่ก็ให้เดือนละ2ชิ้นนะครับ ให้เดือนละ2ชิ้น เอาเลย2ชิ้นให้รับเลยนี่คูปองศักดิ์สิทธิ์เอาไว้อัญเชิญตัวละครนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไร อันนี้ก็เอาไว้อัญเชิญ อะไรนะธรรมดานะครับ อัญเชิญธรรมดา อัญเชิญตัวละคร อัญเชิญอะไรที่ระดับธรรมดาธรรมดา เนี่ยคือไม่สำคัญเท่าไหร่ อ่ะอันนี้มาดูนี่ ดูสิครับ อัดไว้2,000กว่านะฮะ แล้วก็ความทรงจำนี่ 4,900 นี่ครับ 4,900 เอ้ย เดี๋ยว นี่ 4,900 แต่ว่ามันยังมีคาอยู่นะนี่ มันมีคาเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนี่ เห็นไหมครับ นี่เล่นไปเล่นไปแอดลืมเขาว่าช่วงนี้เวลามันน้อยอ่ะ ก็ไม่ได้มานั่งดูรายละเอียดก็เล่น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 เพื่อมาเก็บ ของแจกของรางวัลรายวันเสร็จแล้วก็ออกเก็บของรายวันได้ออกเยอะเลยสต็อกไว้เยอะเลย มันต้องแปลงเป็นหน่อยนี่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ เพียบเลย มันต้องแปลงแล้วครับ ก็ต้องแปลงเป็น แบ่ง item ออกมาเป็น สารสกัด อะไรอ่ะ เนี่ยสารสกัดความทรงจำใช่ไหมครับ นี่สารสกัดความทรงจำ เนี่ยแค่นี้นะครับเอาเลย 1,200 ยืนยันป้าบไป 1,200 ตรงนี้กลายเป็น 6,100 แล้วนะครับ 6,100 เนี่ยเท่ากับตรงนี้ได้2ชิ้น ได้เครื่องประดับอีก2ชิ้นโอ้โห สะใจสะใจนะครับสะใจเลยเอาเลย2ชิ้นเนี่ย นะไม่ได้เครื่องประดับ2ชิ้นอย่างอื่นไม่เอาไอ้อย่างนี้เดี๋ยวไปหาจากอุปกรณ์นี่ก็ได้ เนี่ยไปหาจากอุปกรณ์นี่อุปกรณ์นี่นี่อุปกรณ์นี่ ส่วนอันนี้ 3,000 แพงไปไม่เอา นะครับ เอาไว้ไปซื้อที่อุปกรณ์เหมือนกัน เนี่ย นะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอาไปซื้อที่อุปกรณ์เนี่ย ที่เหลือเอาเป็นว่า5ชิ้นเนี่ยนะครับ5ชิ้นเนี่ยเอาไปซื้อได้ในช่องอุปกรณ์ถ้าจำเป็นนะ อันนี้ถ้าจำเป็นถ้าไม่อันนี้ถ้าจำเป็น2อันเนี่ยถ้าจำเป็นก็ไปซื้อในอุปกรณ์ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องนะครับถ้าจำเป็นก็ไม่ต้องปล่อยไว้ส่วนวันนี้เราได้ตรงนี้ ได้กี่ชิ้นเนี่ย ไม่มีเลยเขาให้ทีละชิ้นนะฮะอ้าว1ชิ้นก่อนได้อะไรเอ่ย ได้เข็มขัดเอว ยังเหลืออีก 3,400 ได้อีกชิ้นหนึ่ง นี่ 3,400 ได้ชิ้นหนึ่งเอาเลยรับเลย ป้าบนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปดูอุปกรณ์นี่อุปกรณ์เราเห็นไหมครับอุปกรณ์เยอะมากเลยตั้ง 2,000 กว่าเนี่ย ไล่เลย เนี่ย ไล่เลยไล่เลยนี่ หนึ่ง เนี่ยอาวุธแล้วเสื้อเกราะ หมวกไล่เลยครับอาวุธ เสื้อเกราะ หมวกโอ้โหอัดไว้เยอะครับอาวุธ เสื้อเกราะ หมวกหมดแล้วครับเพราะว่าเขาให้แค่ สัปดาห์ละ3ชิ้น เนี่ยสัปดาห์ละ3สัปดาห์ละ3สัปดาห์ละ3ก็ไม่เป็นไรส่วนที่เหลือเนี่ยชิ้นเดียวเองเอาไปรวมไว้สัปดาห์หน้านะครับรวมไว้สัปดาห์หน้าอันนี้แอดไม่ซื้อ อันนี้แอดยังไม่มีความจำเป็นนะครับ นะเพราะว่าอันนี้มันมีแถกมันมีแจก นะ อันนี้มันมีแจกอยู่ใน อะไรไอเนี่ย นครลอยฟ้าพาไปดูมันแจกอยู่ไหนมันแจกอยู่ในนครลอยฟ้านี่นะครับ เนี่ยแจกอยู่ในนครลอยฟ้า ปั๊บเห็นไหมครับมันอยู่ในนครลอยฟ้าเนี่ยเข้าไปตรงนี้ นี่เข้าตรงนี้เลย เข้าที่อาคารของอะไรเนี่ยซิซี่ไว นะฮะ ซิซี่ไวเทรดดิ้งเข้าไปเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะแจกอยู่ใน มันคือเนี่ยมันรับไปแล้วนี่ไงมันจะแจกเดือนละ2ชิ้นอันนี้เดือนนี้เดือนมีนาคมเนี่ยแอดรับไปแล้วนะครับก็ต้องรอเดือนหน้าได้2ชิ้นส่วนสัปดาห์นี้อันนี้เป็นรายสัปดาห์ นะรายสัปดาห์นี้ยังไม่ได้รับไปก่อนเลย10ชิ้นรับเลยนี่ แล้วก็อะไรอันนี้นี่ก็เป็นรายสัปดาห์เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นรายสัปดาห์นี่ สัปดาห์ละ2ชิ้น รับเลยนี่รับเลย นี่นะฮะอย่างอื่นก็นี่รับได้เลยเนี่ยสัปดาห์ละ2ชิ้นรับให้หมด เนี่ยอันนี้ก็เลือกเอาอันไหนอันไหนมีน้อยอันไหนมีน้อย อันไหนมีน้อยเดี๋ยวค่อยมารับก็แล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลาอันนี้ก็แค่2ชิ้นรับไปได้เลย นะครับอันนี้ก็ อะไรล่ะไอเทมสำหรับเสกก็มาเลือกเอานะครับได้2ชิ้นต่อสัปดาห์เลือกเอานะฮะเลือกเอาเดี๋ยวแอดมาทำที่หลังไมค์ นะฮะ โอเค ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับพอรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมเข้ามานี่ด้วยนะครับถ้าเข้ามาในนครลอยฟ้านี่อย่าลืมมาเล่นสล็อตเนี่ยนะครับมาเล่นสล็อตนี่ ให้ดูคร่าวๆก่อนมีได้6ครั้งนะครับได้6ครั้งนี่ ได้6ครั้งในแต่ละวัน ออกไปดูข้างนอกก่อน ทีนี้ วันนี้พอมาถึงตรงนี้รับอุปกรณ์อะไรมาเสร็จแล้วนะครับเข้าไปดูในกระเป๋าเนี่ย แล้วก็เข้าไปดูตรงนี้นะครับนี่อุปกรณ์เนี่ย โอ้โหเพียบเลยตอนนี้อุปกรณ์เราได้มาเพียบเลยเดี๋ยวหลังไมค์ค่อยมาอัพนะครับหลังไมค์ค่อยมาอัปเดตตัวละครนะฮะ อันไหนที่มีอุปกรณ์ซ้ำก็จะอัปเดต ให้เป็นเลเวล50นะครับถ้าอันไหนไม่ซ้ำก็ติดตั้งใหม่ให้ตัวละครใหม่ไปนะครับ เนี่ยหลายๆวันเรานี่ยังไม่ได้ไปรับเลยเนี่ยกุญแจเนี่ย กุญแจไหนไหมครับยังไม่ได้รับเลยเนี่ย รับเสร็จแล้วก็จะลืมว่าเข้าไป รับรางวัลด้วย โอ้โหนี่ได้กี่อันเนี่ย แดง3อันอ่ะ เมื่อกี้เรารับนี่เพลินไปเลยหรือก็ทิ้งไปเฉยๆเลย เพราะว่าเรามันมี3อันมันเต็มอยู่แล้วไงลืมดูไปนี่เมื่อกี้นี่ที่เราเข้าไปรับรางวัลตรงไอ้ตัวละครตรงนี้ เนี่ยที่เรารับตรงตัวละครตรงนี้เราได้มาแล้ว3ชิ้น เราได้มาแล้ว3ชิ้นก็เลยมันเต็มแล้วไงเมื่อกี้เราไปไม่ทันได้อ่านไปกดยืนยันมันก็เลยทิ้งฟรีไปเลย อ่ะไม่เป็นไร นะฮะเนี่ยเก็บให้หมดเนี่ยครับก็ได้รางวัลเป็นเงินมา เป็นเหรียญทองมานะครับนี่เราให้เรียบร้อย เสร็จแล้วไปดูซิว่า ไม่ใช่ร้านค้าโทษที อัญเชิญเนี่ย โหได้39เห็นไหมครับนี่เก็บไว้หลายวันจัดได้39 เห็นไหม39นี่เดี๋ยวเติมอีกอันหนึ่งให้เป็น40เลย เติมเลยก็เข้าไปที่ร้านค้านี่เลย ร้านค้าแล้วก็ไปเติมอีกชิ้นหนึ่งให้เป็น40เติมตัวไหนเติมมิตรภาพนี่แล้วกันไม่ใช่อ่ะ อ๋อเติมตรงนี้นี่ นี่ไหมครับเติมตรงนี้ครับอันที่2นี่นะ เนี่ยก็เติมตรงนี้ชิ้นเดียว88ถ้าเติมอันนี้ก็คือ10ชิ้น880นะฮะ เติมเลย ชิ้นเดียวพอปั๊บ มันก็จะเป็น แล้วก็กลับไปที่เดิมนี่ แล้วมันก็จะเป็น40เห็นไหมครับ40ก็จะได้4รอบรอบละ10ทีนี้เราจะเอาอะไร นะฮะเราจะเอาตัวเลือกตัวละครตัวไหน เราก็เลือกดู อันนี้ใครเอ่ยโบเซน ได้โบเซนได้เลียนาได้ลูน่า ชอบไหมอ่ะถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนไปอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ โทวะ แอชเบิร์นอลัสเทรียน ชอบไหมอ่ะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่าน อันนี้ อันนี้มีรีโอแบ็ก รีโอแบ็กกับอะไรออโตกาอันเนี้ยออโตกาโต ออโตกาโต นี่ฮะ ถ้ายังไม่ชอบก็ไล่ไป นี่ความฝันและทำนองแห่งท้องฟ้านี่ เห็นไหมครับ ต่อก็ไปดูว่าตัวละครคู่นี้เรามีไหมเนี่ย อะไรเนี่ยนิฟฟี่กับอะไรเอ่ย นิฟฟี่กับอะไรเอ่ยนิฟฟี่กับ ทาทาเลียใช่ไหม เราก็ไปดูที่ว่าเรามีไหม นิฟฟี่กับทาทาเลียดูที่ตัวละครที่เราได้ยัง ไม่มีนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ซากานิ อันนี้ก็เป็นทีออน ไม่มีครับไม่มี ถ้าไม่มีอย่างนี้เราก็ลองเลยอัญเชิญเลย นี่เลย อันนี้เลย นะฮะอัญเชิญรอบละ10เลยนะครับรอบละ10เลย รอบละ10เลยวันนี้ ปั๊บก่อนเลย ลองดูนะครับลองดู ปั๊บปั๊บนี่ ใช้เครื่องหมายอัลฟาเลยนี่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 ปั๊บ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 ถ้าเป็นสีออกสีลุ้งแล้วก็ได้เลยฮะลุ้งมาลุ้งมาไม่มีนะครับถ้าอย่างนี้ อดแล้วก็ skip ไปเลย ถ้าไม่มีสีลุ้งมาเงี้ยก็ได้แค่ SSR ธรรมดานี่ไง ก็ได้ SSR ตัวละครนี้มา ธรรมดานะครับก็ยืนยันไป อีกรอบหนึ่ง ปั๊บรอบที่สองรอบที่สอง รอบที่สอง รอบที่สอง Infinity มาเลยปั๊บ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 อีกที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 ปิ้วอดนะอดนะ นี่ไง อดอีกแล้วนะครับอดแล้วก็ยืนยันไป นะฮะเรายังอยู่หน้านี้นะครับเราอยู่หน้านี้ อยู่หน้านี้ เอาอีกรอบนึงอ่ะ4รอบเอาให้หมดเลย Infinity เอาละเอาละลุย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 ปั๊บพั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 บ พับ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 อด ไม่มีสีลุงมาเลยนั่นได้อย่างนี้อีกแล้ว อ่ะเหลืออีก10เหลืออีก10สุดท้ายนะครับ10สุดท้าย10สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะ ขยับหน้าจอนะครับเดี๋ยวจะหมุนหน้าจอ ลองดูนะครับลองดู ลองดู ที่จะหมุนหน้าจอจะเข้าไหมเอาเลย อัญเชิญ ป้าบ อ่ะ ไม่มา เฮ้ยอ๋อเรายังไม่ได้คืนตัวนี้ ปั๊บ ปั๊บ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  อ้าว ปั๊บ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 ลุ้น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 ลุกมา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 ลุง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  เอ้ยดูท่าจะได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไม่ได้เลยนี่ไม่ได้เลยแต่ถ้าเราชักมันเคี่ยวถือว่ามันเคี่ยวติดลมนะครับยืนยันไปเลย เรายังมีตรงนี้เหลืออยู่อีกเนี่ยเพชรเรายังเหลืออยู่อีก 6,000 กว่าเราจะไปซื้อต่ออีกก็ได้ หรืออีกชิ้นหนึ่ง เราไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็เข้าไปตรงนี้ เราเอาเพชรเรามาซื้อแน่เพชรลุงเรามีตั้ง 6,000 กว่านะครับเรามาซื้อตัวนี้เลย นี่ 6,000 กว่านี้นะครับเรามาซื้อตัวนี้เลยปุ๊บ10 ชิ้นนะครับ880แตะปั๊บ10 ชิ้น880 1เลย1ก็คือ10 ชิ้นนะครับ นะเหลือ500แล้วนะครับเหลือ500เราก็ไปอัญเชิญได้อีกรอบหนึ่ง นี่ เป็นยังไงให้มันรู้กันไป ให้มันรู้กันไป อ่ะอีกรอบหนึ่ง เอาละบึ๊ดบึ๊บ5 รอบ ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับไม่ได้ก็เกลือแล้วมันก็เกลืออยู่แล้วอะเนาะนี่อ่ะนี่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 ได้แล้วเห็นไหมครับสีลุงอย่างนี้ได้เลยสีลุงอย่างนี้ได้1ตัวละครแน่นอน แน่นอน1ตัวละครนะถ้าเราจะลุ้นเราก็แตะไป เอาละเราได้1แล้วนะครับ1แล้ว
偉さが舞い
อันนี้คือใครเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่มี ในรายการเนี่ย2ตัวละครตัวนี้ไม่มีเนี่ยเราให้ อ่ะลองลุ้นดูลุ้นดูลุ้นดู ลุ้นดูลุ้นดูได้ตัวเดียวหรือได้2ตัว แต่ส่วนใหญ่ก็ได้ตัวเดียวครับ เอาละ ลุ้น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  หมดได้ตัวเดียวตัวละครใหม่ที่ได้คืออะไรอ่ะอลัสเทรียน เฮ้ย อลัสเทรียมันไม่มีนี่ อันนี้มีทาทาเลีย มีนิฟฟี่ มีแค่2ตัวละครทำไมไม่ได้คู่นี้ไปได้อลัสเทียนนู่น เฮ้ย โกงแล้วเนี่ย เห็นไหม บอกว่าจะมีแค่2ตัวละครนี้ เห็นไหม เนี่ย เฮ้ย โกงโกงโกง ก็โอเค ยังดีก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็รอบหน้าค่อยมาลุยใหม่ ก็วันนี้สงสัยจะต้องเป็น2 EP แน่เลยเนี่ย ต้องเป็นจุด1 จุด 2แน่เลย มันน่าจะเกินแล้ว ก็โอเคครับ เนี่ยหมักของรางวัลไว้นาน ก็เลยเอามา เล่าให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆดูนะครับ ไว้ขอให้สนุกสนานกับ langrisser นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ